มาแล้วมาแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มากินอาหารเร่งด่วนเนาะยามค่ำยามเย็นนี่ พูดถึงยามค่ำแหละมากินมาม่าครับนี่ มาม่ายำยำ มาลวกเส้นก่อนเลยขั้นแรกบ่ต้องพิถีพิถันมากมาย ลวกเส้นให้เขาเส้นนุ่มๆนิ่มๆสักหน่อยเนาะครับ พูดแล้วรออีกประมาณสัก3 นาทีเนาะตามการลวกเส้นมาม่าตามสูตรเขาบอกมา จวดๆครับ นี่ก็มาต้มไข่ไก่ครับต้มไข่ไก่ใส่ไปกินน้ำนี่ผมมักไข่ไก่มีโปรตีนทั้งไข่แดงไข่ขาว มีประโยชน์ต่อร่างกายกินก็ไข่ต้มนี่ ปูดนู่นแล้วสดกับน้ำ ซุปน้ำบ้าพูดถึงเนาะก็แซ่บเบิดแหละอย่าพูดมากเกินไปเดี๋ยวค่อยมาดูตอนจบครับ มาครับผมพร้อมกินพร้อมอยู่นี่เส้นยำยำ ลวกเสร็จเรียบร้อยเส้นยำยำยี่ห้อยำยำเนาะยำยำหมูสับเพิ่นว่านะก็ตามนี่เนาะกินยำเวลาเร่งด่วนเฮ็ดงานมาดึกๆนี่ น้ำกระเทียมเจียว ใช้ทัพพีดีกว่าครับเนี่ย คนง่ายดีใช้ช้อนใช้ส้อมใช้ตะเกียบเนี่ยบ่เข้ากันดีเท่าไหร่นะมันต้องคนนัวๆให้เข้ากันอย่างนี้ครับเนี่ย ของชอบของมัก มาใส่ตามไปด้วยผักลวกผักลวกนี่ฮะมีหลายอย่างมีถั่วงอกมีหัวกะหล่ำปีหัวปีกล้วยนี่ใส่รวมกันไปเลยนี่ก็ถั่วฟักยาวลวกนี่นี่พร้อมกับลูกชิ้นลูกชิ้นนี่ครับ ไปต้มมาเรียบร้อย จัดเต็มจัดเต็มใส่หลายๆของมักของชอบครับลูกชิ้นนี่เคี่ยวจุ๊บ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 นี่แซ่บนัวแซ่บนัว มาครับบ่ต้องยากมากยากความ ปรุงรสชาติพร้อมไปเลยน้ำตาลทรายโอ้โหภาพบ่ค่อยชัดเนาะ2 ช้อน 3 ช้อนนี่เท่านี้พอดีตามใจชอบผม ความเผ็ดด้วยพริกผงป่นโอ้โห นู่นแล้ว ผมมักเผ็ดมักเผ็ด สัก3 ช้อน จวดจวด มาตามไปด้วยน้ำส้มสายชู ผมเตรียมมาเรียบร้อยอันนี้คือ1 ช้อนโต๊ะครึ่งผมชอบเปรี้ยวๆเนาะกินเมนูนี้ต้องเปรี้ยวจัดจ้านจัดจ้านใส่พริกเม็ดสุกลงไปน้ำมาตามไปด้วยความเค็มของน้ำปลา เท่านี้พอดีก็ต้องถามยากมากความนะครับผมเพราะว่าผมกินบ่อยดูแค่นี้ก็รู้แล้วเนาะว่าต้องปรุงรสชาติแบบไหนเนี่ยกะเอาคาดเอาตรงเป๊ะ นี่ใส่พริกไทยความหอมลงไปนิดหน่อยนู่นแหละครับ กินบ่อยอยู่บ่อยยามเวลาเร่งด่วนเนาะกลับมายามค่ำยามมืดนี่อาหารคู่ชีพอยู่ได้ก็แบบนี้แหละครับบ่ต้องพิถีพิถันมากมายไปหาซื้อหาอยู่ทำกินมากมายกินแค่นี้ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายให้เรามีแรงสามารถทำงานวันพรุ่งนี้เพื่อหาเงินหาทองหารายได้นิดหน่อยนิดหน่อยมาเลี้ยงดูครอบครัวได้ครับถือว่าเต็มๆแบบพอเพียงพอเพียงครับ นี่ก็ขาดบ่ได้นี่เครื่องปรุงจากซองยำยำหมูสับ ใส่จวดๆเลย นู่นแล้ว จิจัดจานขนาดไหน จวดจวดแน่นอนแน่นอนบ่ได้โม้ จัดจานเลยดูสีสันนี่นะแซ่บแท้ๆ แค่นี้ยังพอครับนี่มาใส่ลงไปด้วยชิ้นน่องไก่ทอดเนาะนี่น่องไก่ทอดนี่ มาใส่ผสมกันเลยเพราะว่าเขาสุกเรียบร้อยกินหอมๆมาเทใส่รวมกับเส้นเลยเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอาน้ำซุปเอาเยาะเอาเยาะพอประมาณบ่ต้องน้ำซุปเยอะเกินไปเนี่ยเอามาคนมาซาวเข้ากันเนี่ย จีแสบจีแสบกับเครื่องปรุงที่ใส่ลงไปแล้วนี่จัดจานมากๆว้าคล้ายๆครับ มาม่าแห้งเนาะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแห้งจัดเต็มจัดเต็ม นี่พร้อมน้ำซุปโคโลโคโลนี่ไม่เยอะเกินไปกำลังพอดีพอดีพออยากกินน้ำเยอะกินแบบโคโลเคเลคอนรอนนะปิดไฟ อันนี้ก็น้ำซุปหมูเนาะน้ำซุปหมูน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละครับนี่ เอามาอุ่นเขาร้อนๆจะได้ไปเทราดกับเส้นเตรียมพร้อมไว้กินเนี่ยเขาที่ได้มีความอุ่นๆกินเขาไปแล้วเนี่ยจะได้รสชาติ นัวๆอุ่นๆบ่ร้อนเกินไปพอดีพอดี มาพร้อมเทใส่ถ้วย ค่อยไปเทรสชาติค่อยไปปรุงในชามบิ๊กบิ๊กจัมโบ้ของเส้นยำยำเส้นยำยำหมูสับเนาะเตรียมผักเตรียมแนวอยู่แนวกินเรียบร้อยเต็มชามบิ๊กบิ๊กแล้วครับนี่เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมกินอยู่กินอยู่ง่ายๆครับ มาพร้อมอยู่พร้อมกิน เทน้ำซุปเอาเนาะเอาเนาะลงไปไม่ต้องเยอะโอ้ยนู่นแล้วนู่นแล้ว คนๆเข้ากันใช้ทัพพีเลยเพราะว่าชามบิ๊กบิ๊กจัมโบ้เนาะ นี่แหละถึงสะใจรวดเร็วดี นู่น พาด เกือบจะเต็มชามบิ๊กบิ๊กจัมโบ้เลยนี่เส้นมาม่าเขานี่ กำลังนุ่มๆนิ่มๆกำลัง พอดีพอดีเลย โอ้โหสุดยอด กินเต็มอิ่มแน่กินหมดเนี่ยอิ่มถึงมื้ออื่นนะมาชิมรสชาติแซ่บนัวพอดีหรือยังใช้ชามบิ๊กๆเลย ว้าว กะขาดการเครื่องปรุงเนี่ย จำๆ เท่านี้ยังบ่พอ ชอบผัก ถั่วงอก ใบโหระพาของโปรด ใช้มือเนาะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแหละล้างไม้ล้างมือเสร็จเรียบร้อย พร้อมตีนไก่ทอดเอามาใส่เสริม มาชิมมากิน ออเดิร์ฟออเดิร์ฟครับ มาสัดคำแรกกันเลย ใช้ช้อนใช้ช้อน ฟึบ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  สีแดงอลามเลย ว้า จัดจ้านมากๆใบโหระพาของโปรด นี่ ตามด้วยลูกชิ้นหมูนะ เจาะไข่แดงเลยครับเนี่ย ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำด้วยน้ำซุป สุดยอด ของโปรด ว้า เฉพาะน้ำซุปเนี่ยจัดจ้านนัวๆมากๆ แจ่มๆใช้ได้สุดยอดสุดยอด